พี่น้องเดินผ่านมาไม่เห็น โบสถ์น้อยๆน่ารักดีนี่จ้ะ อันนี้สะพาน ข้ามคลองคลองน้อยๆจากคลองส่งไอ้น้ำสกปรกไอ้คลองส่งน้ำสกปรกเนี่ยน้อยๆเห็นไหม เออนะมันอยู่ที่ถนนนู่นถนนจ้ะ นี่จ้ะเขาทำสะพานไว้ดีๆเห็นไหม เนี่ยสะพานเห็นไหม สะพานข้ามไปจ้ะ ข้ามไปนี่องค์พระเยซูจ้ะเป็นโบสถ์น้อยๆสำหรับคนมาไหว้ องค์พระเยซูจ้ะเนี่ยเขาทำสวยๆ เป็นอันน้อยๆอยู่หรอกเนี่ยแต่เขาทำสวยๆเนี่ยจ้ะถ่ายให้ดู จ้ะ นั่นองค์พระเยซูจ้ะ นั่นองค์พระเยซูจ้ะ ใครจะมากราบไหว้ก็ได้เขามี ที่จุดเทียนจุดอะไรไว้ข้างนอกอ่ะจ้ะ นี่จ้ะ เห็นไหมลมยืนลื่นดีก็เลยมายืนตรงนี้ พูดถึงฝรั่งเนาะฝรั่ง ไม่ว่าจะฝรั่งกันไหนก็แล้วแต่ ถ้าเขาแต่งงานก็ คนต่างชาติน่ะเขาจะทำพินัยกรรมไม่เรียบร้อยเลยดิ ถ้าเขามีลูก สมมติว่า ทรัพย์สินเงินทองเขาหรืออะไรเขาตีเขาหามาคนเดียวน่ะถ้าเขามีลูกเนี่ยก็จะให้ลูกเขาหมดเลยเด้ ผู้หญิงที่แต่งงานด้วยทำไมช่วยก็ทำมาหากินแล้วไม่ช่วยก็หาช่วยกันสร้างนี่ไม่ได้หรอกจ้ะ เขาไม่ให้ง่ายๆหรอก พอผู้หญิงไทยจะมาฝันว่าโอ้มีผัวฝรั่งเวลาเขาตายจะได้นู่นได้นี่ถ้าแกโชคดีก็คือว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่มีลูกเขาตายน่ะโอ้แกโชคดีแน่นอนเลยนะถ้าแกมีลูกเขามีลูกนะหรือว่าแกมีลูกกับเขาน่ะแกโชคดีอยู่แต่ว่าถ้าแกไม่มีลูกกับเขา ไม่มีทางที่จะได้ เพราะฉันเจอมากับตัวฉันไม่มีลูกเนาะ ไม่มีลูกที่นี่ เขาก็ ตอนแต่งงานเขาระบุไว้เรียบร้อยเด้ว่า ฉันไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินของเขาเพราะเขาหาไม่ลำแข้งของเขาเองก็หาคนเดียวฉันไม่ได้ไปช่วยเขาหาช่วยเขาสร้าง จ้ะ ไม่มีสิทธิ์ ไม่ว่าแต่ก็ไหนดอกกฎหมายของฝรั่งจะเป็นอย่างนี้จ้ะเขาทำพินัยกรรมไม่เรียบร้อยทำทุกอย่างถ้ามีเขามีลูกแล้วไม่มีสิทธิ์ถ้าเขาไม่มีลูกแล้วมีสิทธิ์แน่นอน แล้วที่อย่างหนึ่ง กฎหมายเขารัดกุม ต้องมีไอ้อะไรล่ะบ้านนี้เขาเรียกประกันสังคมเนาะก็นี่เขาเรียก City card City card ก็คือไอ้ เจ็บป่วยเวลาเจ็บป่วยน่ะจ้ะ จ่ายค่าเจ็บป่วยจ่ายไอ้เนี่ยประกันสังคมน่ะเนาะ เวลาเจ็บใครได้ป่วยแม้แต่คนไม่ทำงานก็ต้องทำ ฉันอยู่บ้านเฉยๆฉันก็ทำจ้ะ ประกันเจ็บป่วยเวลาเราเจ็บป่วยไปโรงพยาบาลโรงไอเนี่ยจ้ะเขาก็จ่ายให้อันนี้จ้ะกฎหมายเขา กฎหมายของเขาเป็นงี้จ้ะนี่แหละ ชีวิตฝรั่งเขาก็เรา ฝรั่งเขาก็ดิ้นรนเต็มที่ของเขาแหละเนาะแต่บ้านเขาก็มันก็ยังว่าแหละค่าใช้จ่ายมันแพงถึงเงินเดือนเขาจะมากก็จริงค่าใช้จ่ายแพงมาก ค่าอยู่ค่ากินทุกอย่างแพงมากเขาก็ต้องประหยัดเขาก็ต้อง ทำอะไรรัดกุมไว้สำหรับคนที่จะมาอยู่กับเขาเนาะเขาก็กลัวอย่างว่าแหละถ้าเขามีลูกก็ยิ่งแต่เขามีลูกก็ยิ่งแต่กลัว เขาก็ต้องทำรัดกุมให้ลูกเขาเป็นธรรมดาแหละ นี่แหละจ้ะพูดเรื่องฝรั่งแค่นี้ก่อนเด้อยาวไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า พูดซ้ำซาก แล้วทีนี้เดี๋ยวคนจะเบื่อแค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวคราวหน้าค่อยคุยกันใหม่ ช่วยกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ด้วยเด้อถ้าชอบคลิปนี้ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เด้อจ้าหวัดดีจ้า ขอบคุณล่วงหน้าจ้า